สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่อง หนุ่มต้น อีสาน วันนี้พามาชมแปลงมันสำปะหลังหลังจาก จำจัด วัชพืชหญ้าไปอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็เริ่ม วัชพืชหญ้าก็เริ่ม ตายเหี่ยว เหลือง ไป ส่วนหนึ่งแล้วครับนะครับ หญ้า ผมไป ผมพ่น ไกลโฟเซต วันนี้อาทิตย์หนึ่งพอดีครับหญ้าก็เริ่มตายแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ตายอีกต้อง รอมาพ่น อีกรอบนั่นแหละประมาณอีกจัก ให้อายุมันสำปะหลังโตกว่านี้อีกหน่อยครับจะได้มาแก้ จนจัดวัชพืช ปีนี้มันสำปะหลังที่ผมซื้อพันธุ์ ซื้อพันธุ์มานี่สามเจ้านะ บางเจ้าก็ดีบางเจ้าก็ไม่ดี ปีนี้มันสำปะหลัง การงอก ไม่ค่อยดีเลยครับ บางต้นก็ตายไม่เห็นงอกเลยนะครับ ส่วนมากเปอร์เซ็นต์ พื้นที่นี้ผมปลูกอยู่สี่ ไร่ สี่ไร่ห้า การงอกมันสำปะหลังปีนี้ อยู่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากร้อยเปอร์เซ็นต์ การงอกไม่ค่อยดีเลยครับปีนี้ คือผมไป เซาะซื้อ พันธุ์มันสำปะหลังท่อนมา สามเจ้ามันเลยบางเจ้าก็ดีบางเจ้าก็ไม่ดีการงอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมจ้างลูกน้อง มาปัก ลูกน้องมันปักโคตรลึกเลยนะครับ นะครับ ปักลงไปลึกเลยนะครับ การงอกก็ไม่ค่อยดีนะครับดูครับ โคตรลึกเลยครับ นะครับ ไม่รู้ปีนี้จะได้เท่าไหร่แล้วกี่ตันนะมันสำปะหลังปีนี้ การงอกการ แตกกิ่งไม่ค่อยดีเลย บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็พึ่ง ขึ้นโอ้ ดูปีนี้อย่างนี้แหละครับชีวิตเกษตรกร ต้องทน การทำเกษตรกรนี่ต้องทนทุกสิ่งทุกอย่างผลผลิตเรา ถ้าปีไหนดีเราก็ได้ผลผลิตดี ถ้าปีไหนผลผลิตเรา การเริ่มเติบโตไม่ค่อยดีเราก็ได้ เงินทองได้มา ไม่เท่าไหร่ นะครับบางต้นก็โตได้โตเอาบางต้นก็ไม่โตไม่ขึ้น บางต้นก็ยังโผล่ขึ้นมาครับ อันนี้ผมกะว่า จะมาใส่ปุ๋ยอีกสัก อาทิตย์กว่าๆก่อนครับ รอให้หญ้ามันตายไปสนิทก่อนจึงเอาปุ๋ยมาใส่ ปุ๋ยยูเรีย ปลูกปีแรกครับปีนี้ครับมันสำปะหลัง ทุกปีผมจะปลูก ข้าวโพด เลี้ยงสัตว์ ปีนี้เลยหันมาปลูก มันสำปะหลังผสม ด้วยครับ เห็นราคามันดีครับเลยลองมาปลูกดู พอปลูกปีแรก การงอกการ เจริญเติบโตไม่ค่อยดีเลย นี่แหละครับคือการในการไปซื้อท่อนมันมาหลายเจ้า คนขายก็อยากจะขายให้เราก็บอกว่าท่อนมันดีดีพอเราเอามาแล้วก็ไม่ค่อยดี การงอกไม่ค่อยดี ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้หนุ่มต้นอีสานให้ครบ ถึงพัน เร็วๆหน่อยนะครับตอนนี้ยอดผู้ชมก็ ยังไม่ถึงร้อยเลยครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ลุงป้าน้าอา เอฟ ซี ช่องหนุ่มต้น อีสานด้วยนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ